CFMOTO เปิดตัวสกูตเตอร์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ ZEEHO AE8 ที่สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกด้วยดีไซน์ ล้ำอนาคต และสมรรถนะที่เหนือกว่าคู่แข่งหลายแบรนด์จุดเด่นที่สุดของรุ่นนี้คือความเร็วในการออกตัวที่จัดว่าแรงแบบสุดๆ จนถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่เร็วที่สุด ในตลาดตอนนี้การออกแบบตัวถังใช้เส้นสายที่เฉียบคมโดดเด่น ตั้งแต่ไฟหน้าเลดแบบเฉพาะตัว ไปจนถึงไฟท้ายดีไซน์สปอร์ตที่สะท้อนความเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้ายุคใหม่ อย่างแท้จริง แค่เห็นก็บอกได้เลยว่านี่คือรถที่เกิดมาเพื่อสร้างมาตรฐานใหม่ ให้กับวงการ EV scooter เมื่อพูดถึงสมรรถนะ ZEEHO AE8 มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าพลังสูง ที่ให้แรงบิดทันใจทำให้การออกตัวนั้นดุดัน และตอบสนองได้ดีกว่าสกูตเตอร์ทั่วไประบบขับเคลื่อนถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการเร่งความเร็วอย่างต่อเนื่อง ผู้ขับขี่สามารถสัมผัสได้ถึงพลังที่พุ่งออกมาในทุกครั้งที่บิดคันเร่งไม่ว่าจะใช้ขี่ในเมืองที่ต้องการความคล่องตัวหรือออกทางไกลที่ต้องการ ความเร็วและความมั่นคงรุ่นนี้ก็เอาอยู่ทั้งหมด แถมยังมีโหมดการขับขี่หลายแบบให้เลือกตามสไตล์ของผู้ใช้งานไม่ว่าจะโหมดประหยัดหรือโหมดสปอร์ต แบตเตอรี่ของ ZEEHO AE8 ถือเป็นอีกหนึ่งจุดแข็ง ด้วยการใช้เทคโนโลยีลิเธียมไอออนรุ่นใหม่ ที่ให้ระยะทางวิ่งต่อการชาร์จ 1 ครั้งไกลกว่า 120 150 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับสภาพการขับขี่ และโหมดที่เลือกใช้งานระบบชาร์จ เร็วก็ถูกติดตั้งมาให้ทำให้สามารถเติมพลังไฟได้อย่างรวดเร็วลดเวลาในการรอคอยลงอย่างมากถือว่าตอบโจทย์คนเมืองที่ต้องการความสะดวกสบายนอกจากนี้ยังมีระบบจัดการพลังงานอัจฉริยะที่ช่วยควบคุมอุณหภูมิ และยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ทำให้มั่นใจได้ทั้งความปลอดภัยและความคุ้มค่าในระยะยาว ในด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัย ZEEHO AE8 ไม่แพ้ใครเลย เพราะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัล เต็มรูปแบบที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน ได้ทำให้ผู้ขี่เข้าถึงข้อมูลรถแบบเรียลไทม์ไม่ว่าจะเป็นสถานะแบตเตอรี่ระยะทางคงเหลือ หรือการนำทางผ่าน GPS ระบบเบรก ABS แบบดิสเบรกหน้า หลังให้ความมั่นใจทุกครั้งที่หยุดรถอีก ทั้งยังติดตั้งระบบควบคุมเสถียรภาพเพื่อป้องกันการลื่นไถลเวลาขับในสภาพถนนเปียกหรือลื่นเพิ่มความมั่นใจในการขี่ทุกสถานการณ์ถือเป็นสกูตเตอร์ที่ครบเครื่องทั้งความเร็วและความปลอดภัย CFMOTO ZEEHO AE8 ไม่ใช่แค่สกูตเตอร์ไฟฟ้าธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์ของอนาคตแห่งการเดินทางด้วยพลังงานสะอาดที่ผสมผสานความเร็วความแรง และเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัวการออกแบบที่ดูสปอร์ตทันสมัยทำให้เหมาะกับคนรุ่นใหม่ ที่ชอบความแตกต่าง และอยากได้ยานพาหนะที่ทั้งประหยัดพลังงานและรักโลก หากคุณกำลังมองหารถไฟฟ้าที่ขี่สนุกเร็วปลอดภัย และโดดเด่น ไม่เหมือนใคร ZEEHO AE8 คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามเลยแม้แต่วินาทีเดียว